ลูกผีลูกคนอะไรเนี่ย
อ่ะเน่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 ปกมือหน่อยเร็ว จุดเมิก ไอ้เอ๋
นอนฟังเขาว่า เขาว่านอนฟังเขาบ่นแน่
นอนฟังเขาบ่น ว่าไอ้ตูดหมึกมันจะร้องไห้ แหมว่าเห็นพ่อมันมามันก็ไม่ร้องเลยเว้ย เมื่อมาทำเหลือกตาหรอก ดูทำดูทำอืม ทำเหลือกตากุลิกกุลิกดูทำ
เมื่อคืน
เออไม่ได้ว่าหนูทีอะลูกเอ้ยทำคอน
ก็เดินเขามองคนนี้มองคนนี้มองคนนี้บอกเออนี่รักหน้าแม่มันเว้ย ไม่ร้องไม่อะไรเลย ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว ยิ้มเป็นเลย หายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายวิดีโอไว้อ่ะยิ้มเรายิ้มยิ้มยิ้มก่อน
นี่แหละมันไม่ยิ้มแล้วมึง หายากดูตาไม่มอง
ดูทำตา พูดมากจริงเจนี้ ดูมันทำ
ดูทำท่าจะเอามือใส่ปาก
หิวแม่แม่
ไม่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 
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่ได้พ่อไม่ได้มา
พ่อยังไม่อาบน้ำไง
แล้วเขาจะเอานมให้เราเหรอ
อ่าเขาบอกว่าเดี๋ยวตอนที่ไปจ่ายตังค์อ่ะแล้วก็เอารีบเอาขวดมาก่อน
มาให้เขาลวกแล้วก็ใส่นมไปให้หน่อยระหว่างทาง
ไปจ่ายที่การเงินเลยใช่ไหม
ใช่
ที่ข้างล่างเหรอ
หรือจะปูลงไปจ่ายพังก็ได้ไปเอาขวดนมขึ้นมาเลยเดี๋ยว
ข้างล่างใช่ไหม
เดินไหวไหมอะ
ไหม
เขาจะให้เสื้อตัวหนึ่งให้ผ้าห่อตัวผืนหนึ่ง แล้วก็ขวดนม
อยู่แต่งตัวอะไรแล้วไป
หายเจ็บยัง
หิว
ยังอยู่อีกครบหรือเปล่า
แปดไง
มันใหญ่จังวะ
สิบสี่วัน
นะ
มันจะค่อยๆลง
มีอิทธิพลนะเนี่ย อะไรนะพี่บอกว่าอะไรนะมีอิทธิพลนะเนี่ยอยู่มาห้าปีบ้านไม่เคย <laughs> ทำกันใหญ่เมื่อเช้า
เขาจะมีผ้าห่อตัวให้เหรอ
เขาจะติดแต่งเตรียมตัวให้อะไรมี
ทำแต่
เสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอ๋อไม่ต้อง
เสื้อมีอะไรเออเราไม่ต้องแล้วเดี๋ยวเอาชุดนี้